ตรงนี้ก็เป็นสมองสามส่วนนะที่นั่นมา reptile brain dog brain แล้วก็ human brain สิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยเริ่มมีการสะสมข้อมูลเริ่มมีการตัดสินใจเนี่ยตั้งแต่สมองส่วนหลังก็เรียกว่าเป็น reptile brain เป็นสมองของสัตว์เลื้อยคลานหรือสมองกิ้งก่า สมองส่วนนี้ไม่มีเหตุและผลใดๆทั้งสิ้นคือทำอะไรปุ๊บกลัวฉันหนีเลยฉันสู้เลยหิวฉันกินเลยไม่มีเรื่องของจริยธรรมหรืออริยธรรมใดๆเข้ามาเลยหลังจากที่เป็น reptile brain สัตว์กิ้งก่านะเป็นสัตว์เลื้อยคลานแล้วเนี่ยกระดูกสันหลังเริ่มตั้งตรงขึ้นมาได้นะฮะเริ่มต่อต้านแรงโน้มถ่วงการดึงของกิเลสได้เราจะเรียกสมองส่วนที่งอกเพิ่มขึ้นมาที่พอกขึ้นมาจากสมองส่วนหลังเนี่ยเราเรียกว่าสมองส่วนกลางตรงนี้เราเรียกว่า dog brain สมองสุนัขสุนัขมันจะเริ่มทำอะไรได้มากกว่าสัตว์เลื้อยคลานแล้วมันจะเริ่มมีการลังเลตัดสินใจแล้วมันเริ่มมีอารมณ์ความรู้สึกแล้วเออว่าเจ้าของไม่อยู่โหยหาบางตัวตายเลยเช่นนี้เป็นต้นสมองส่วนกลางตัวนี้จะอยู่ส่วนกลางของสมองเลยจริงๆอ่ะใช้อารมณ์เข้ามาร่วมด้วยมีเรื่องของการตัดสินใจเข้ามาใช้ด้วยแต่มนุษย์สามารถสันหลังเขยื้อนขึ้นมาตั้งฉากกับแกนของพื้นโลกได้ต่อต้านแรงดึงดูดของกิเลสได้เริ่มมีสัมปชัญญะความรู้สึกตัวไม่ใช่ทำตามสัญชาตญาณกินที่บี้นอนซึ่งใช้สมองแค่ส่วนหลังอย่างเดียวแบบ reptile ละแต่สมมติเนี่ยมีสมองส่วนที่เรียกว่า prefrontal cortex หรือ พี เอฟ ซี ก็คือสมองส่วนหน้าที่อยู่ตรงหน้าผากตรงนี้ถ้าดูแบงก์อเมริกาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องอะไรตาที่สามสมองส่วนหน้าซึ่งใช้ในเรื่องของการคิดวิเคราะห์ต่างๆสมองส่วนกลางที่รับอารมณ์รับความรู้สึกต่างๆประสาทสัมผัสตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยข้อมูลจากสมองส่วนกลางก็จะถูกส่งมาตัดสินใจที่สมองส่วนหน้าสมองส่วนหน้าก็จะเริ่มมีการชั่งเหตุและผลว่าอันนี้ควรทำอันนี้ไม่ควรทำอันนี้แม้จะเป็นความสุขของเราตามสมองส่วนกลางต้องการแต่ว่ามันกระทบกับสิ่งแวดล้อมต่างๆกระทบกับเพื่อนกระทบกับสปีชีส์ของเราหรือธรรมชาติของเราเราก็ไม่ควรจะทำที่เราเรียกว่าจริยศาสตร์นั่นเองตรงนี้ก็เป็นสมองสามส่วนที่นั่นมา reptile brain dog brain แล้วก็ human brain เทียบได้กับอีกทฤษฎีหนึ่งทฤษฎีของฟรอยด์ซิกมันด์ ฟรอยด์นักจิตวิทยาชาวออสเตรียแยกเป็น id id ก็คือตัวสัญชาตญาณดิบเลยก็คือสมองส่วนหลังนี่เลยจาก id เนี่ยซิกมันด์ ฟรอยด์กล่าวว่ามันจะมีมนุษย์จะมีสิ่งที่เรียกว่าอีโก้ก็คือตัวตนก็คือสมองส่วนกลางที่แบบเริ่มมีความเป็นมนุษย์ขึ้นมาแต่ว่าที่สำคัญที่มนุษย์ควรจะไปถึงเนี่ยจากภายในเนี่ยก็คือ super ego ถ้าเทียบเป็นสมองคือสมองส่วนหน้าที่เริ่มเข้าใจจริยศาสตร์จริยธรรมต่างๆนะสมองของเราเนี่ยของมนุษย์เนี่ยที่แตกต่างจากสัตว์เนี่ยเนื่องจากเราสร้าง พี เอฟ ซี มาได้เยอะกว่าสัตว์เนี่ยก็สามารถบงการร่างกายของเราให้มีรากฐานที่มั่นคงและก็สำเร็จได้เหมือนกัน